เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาทดสอบนะครับของ Shura Rampage Blast เมื่อใส่ Document ไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ วันนี้เราจะมาทดสอบกับความรัวนะครับ ตอนนี้ผมได้กล่องมาแล้วแต่ว่าผมยังไม่ทำการผสมกล่องเอาทิชชู่ไปรวมเข้าไปนะครับ เพื่อเป็น Document นะฮะเดี๋ยวมาดูของเดิมก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใส่เข้าไปแล้วเนี่ยไอของเดิมเนี่ยไอทิชชู่หนึ่งมันจะหายไปนะครับ มาดูความรัวดีกว่า โดยปกติแล้วอ่ะมันจะรัวได้ประมาณ 3 ครั้งต่อวินาทีนะครับ ไอในการที่เราลด cooldown นะมันจะเหลือ 0.3 ครับนะไอสกิล Rampage Blast นี่แหละเดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะรัวเป็นแบบไหนนะอ๋อเดี๋ยวก่อนให้ดูก่อนนะครับว่ามีลด delay เท่าไหร่บ้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามีลด delay เท่าไหร่บ้างนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ลด delay ควบคู่กันไปด้วยนะครับdelay มันมี 1 วิพอดีนะครับนะก็จะคิดง่ายหน่อยนะครับถ้า 3 ครั้งต่อวิก็ทำลด delay ประมาณ 67 นะเออประมาณ 67 นะฮะก็เหลือ 33 ใช่ไหมแต่คราวนี้เดี๋ยวเขาดูนะ ตอนนี้เรามีเท่าไหร่ ตอนนี้มีไอตัว Imperial Wing นะครับลดGlobal Cooldown นั่นแหละนะฮะ Global Cooldown 6 เปอร์นะครับมี 6 แล้ว แล้วก็ปากโดน 3 นะฮะ ปากโดนอีก 3 บวก 3เสื้อตัวนี้มวนได้ delay ไหม delay ไม่ได้นะฮะ มี ATK เบิ่มๆนะครับ แล้วก็ทุก 2 ขั้นได้ delay 1เท่ากับได้ 5 นะครับบวกไปอีก 5 นะครับซึ่งส่วนอันนี้ไม่มี delay นะ อันนี้off delay นะครับ บวก 9โล่นะครับได้อีก 15 นะฮะ บวก 15เท่ากับ 29 นะครับ แล้วก็อันนี้จริงๆก็จะใช้มัฟอันนี้นะ ผมมีมัฟไอ้ Automatic Type C นะครับ แต่ว่าจะเอา delay นะครับลด delay อีก 14 เนาะบวก 14ปึ๊บ แล้วก็อันนี้ได้เท่าไหร่ <coughs> อันนี้ของชูร่าหนึ่งน่าจะไม่มี delay นะทิชชู่หนึ่งน่าจะไม่มี delay เนาะแล้วทิชชู่สองเท่าไหร่ <coughs> มี 5 นะ บวกอีก 5ปึ้งแล้วก็ทุกหนึ่งขั้นไอทุกหนึ่งขั้นในการบวกหมวกแลบนะครับ ก็จะได้เพิ่มตีไกล2ใช่ไหม delay 1ก็จะกลายเป็นบวกอีก 12 เป็น 60 แล้วนะ เป็น 60 แล้วคราวนี้เมื่อใส่กับทิชชู่หนึ่งนะฮะ หรือnot for sale นะมาดูที่ส่วนของชูร่านะครับอยู่ไหนนะได้บวก delay 20เรียกได้ว่ามันเกินแล้วนะ อันนี้มันเกินแล้วนะครับ ก็คือได้ทำได้ 3 ครั้งต่อวิแน่นอนนะ มาทำ FPD ด้วย <coughs> 193นะถือโล่193นะ โอเค นี่ มันจะเร็วประมาณนี้ หมด <laughs> SP หมด 3 ครั้งต่อวิมันจะประมาณนี้นะครับอันนี้ให้ดูความรัวเฉยๆนะครับนะให้ดูความรัวเฉยๆต่อไป เดี๋ยวผมจะเอาทิชชู่นะไปใส่แล้วนะ แต่คราวเนี้ย delay มันจะหายไปครับเพราะว่า ไอ้จากปกติที่เราใส่อันเนี้ยใช่ไหม ไอ้ทิชชู่2นะครับเวลาเราใส่คู่ทิชชู่1อ่ะได้ลด delay ตั้ง20นะ คราวนี้ delay มันหายไปนะเดี๋ยวไอ้ตรงส่วนหัวเนี่ยผมว่านะฮะน่าจะจำเป็นนะที่จะต้อง น่าจะต้องจำเป็นที่จะต้องมี KD สักใบนะครับช่วงนี้ราคาน่าจะไม่ค่อยแพงนะฮะแต่เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวผมมา เดี๋ยวผมมาใส่เลยแล้วกัน ทำเลยแล้วกันนะ mix ทิชชู่นะปึ้ง โอเคทิชชู่1นะครับปึ๊บกับอันนี้ทิชชู่2นะครับอันนี้คือการ์ดม้าหัวขาด นะก็ไปซื้อมานะครับ รวมเข้าไป จะเป็น document แล้วนะฮะตอนนี้ไอ้ตัวนี้ก็จะได้ delay 10นะฮะและ delay 10ส่วน ของชูล่าก็จะไม่ได้ delay เพิ่มเติมแต่ได้เป็น cooldown skill นะครับนะตอนแรกมัน 1.2 ใช่ไหมเมื่อใส่เวลาใส่กับคู่ทิชชู่2ป่ะได้1เหลือ 1.2 มันจะเหลือดี cooldown เหลืออยู่ 0.3 แต่ตอนนี้มันหมดแล้วนะครับหมดแล้วส่วนในของชูล่าเนี่ยก็ไม่ได้ delay เพิ่มเติมนะฮะน่าเสียดายจริงๆเลยเท่ากับเมื่อกี้มีเท่าไหร่เดี๋ยวรวมใหม่นะเอาใหม่ <laughs> 6นะ6บวกปากโดน3บวกอันนี้เดี๋ยวเสื้อเดี๋ยวค่อยบวกนะบวกโล่บวก15บวกอันนี้14บวก14อันนี้บวก10บวกแล้วก็อันนี้บวกเท่าไหร่5ใช่ไหม5กับ12ใช่ไหม5กับ12เป็น17นะฮะเพราะว่ามันเพิ่มทุก1การตีบวกบวกแลบนะเป็นบวกอีก17เท่ากับ65นะฮะถ้าเกิดบวกอันนี้ไปอีก5เป็น70เท่ากับ delay มันยังขาดอยู่นะฮะ delay ขาดอยู่จะทำไงอะ ถ้าเกิดเป็นแค่70มันต้องทำให้ได้ประมาณสัก5ครั้งต่อวิก็ต้องแบบ80ใช่ไหมขาดอีก15เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเอาอันนี้มาใส่แทนก่อนก็แล้วกันนะฮะ อันนี้มันก็ได้ delay อยู่ใช่ป่ะ50 15นะครับ นะ <laughs> เพื่อเป็นการทดแทนนะยังไม่ได้ใส่เสื้อเหลืองนะครับนะ โอเคมาดูความรัวแล้วกันนะผมถึงบอกว่าวันนี้มาดูความรัวกันแล้วกันนะครับ193นะมา3 2 1ไปโอ้โห ไงฮะรัวขึ้นสะใจขึ้นไหมฮะ แล้วไล่เซ็นอัตโนมัติเลยโดยที่ไม่ต้องรอโอกาสด้วยนะ
นี่ ที่บอกว่าอันนี้
นี่ เดี๋ยวเราไปใส่เสื้อเหลืองนะ มันก็จะเท่าเดิม <laughs> เพราะว่าลด delay มันไม่ถึงนะครับ ยังไงก็คงจะต้องมี KD สักใบอะนะ เนี่ย คืออันเนี้ยคือลด cooldown หมดแล้วนะ เหลือแต่ delay นะ อันเนี้ยเหลือแต่ delay นะครับ เดี๋ยวเอาดอกเหลืองมาต่อ เพราะว่าตั้งแต่ COP เนี่ย ก็น่าจะมีเยอะอยู่ละมั้งดอกเหลือง มี 7,000 กว่าดอกนะ <coughs> ใช้กันเบื่อไปเลย เห็นไหม ก็เหลือทำลด delay นะครับ เหลือทำลด delay ถ้าผมจะใช้เสื้อตัวนี้นะ มันก็แรงขึ้นนะ เห็นไหม 2,600,000 ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเป็นเสื้อตัวนี้ 1,500,000 นะ หายไป1 ล้านเลยนะ <laughs> หายไป1 ล้านเลยนะครับ แต่ก็อย่างว่าฮะ มันเดี๋ยวต้องซื้อ KD มาก่อนนะฮะ นะ แต่มันรัวเลยฮะคราวนี้ มันก็จะติด delay นิดหน่อยนะ แต่ว่าตอนนี้เซิร์ฟไทยทำได้ 5 ครั้งต่อวินาทีอยู่แล้วใช่ไหม มันก็จะได้ประมาณนี้นะ โอเคครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เวลามี live stream ของคลาส3นะครับ ผมจะเล่นทั้งคลาส3และคลาสสิกนะครับ ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตไปหา KD มาใส่ก่อนนะครับ นะ มันจะได้แบบไม่ต้องมีแบบหมุนไอ้ดำๆข้างบนนะ จะได้แบบโล่งๆหมดเลยนะ แต่นี่มันก็น่าจะรัวสุดแล้วนะ เพราะว่ามัน 5 ครั้งต่อวิใช่ไหมในเซิร์ฟเวอร์ไทยตอนนี้นะครับ โอเคครับไปก่อนครับ บ๊ายบายครับทุกคนฮะ ไว้เจอกันครับ ของคลาส3นะ